สามโศกแถวเรียง วีเทค Turbo กับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ อาร์ เอส นะคะ ตัวท็อปใบบัวจัดให้ประหยัดกว่าป้ายแดงไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาท พี่จ๋าใครกำลังตามหานะคะ ฟังราคาป้ายแดงดีๆ ป้ายแดงนะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาหาใบบัววันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่จ๋ากับค่างวด เก้าพันสามร้อย บาทตลอดสัญญา เริ่มต้นฟรีดาวน์เดี๋ยวใบบัวพาชมตัวรถเลยแล้วกัน คันนี้ก็จะเป็น Honda City นะคะ เก๋ง ห้า ประตูพี่จ๋าเป็นตัว อาร์ เอส ทุกอย่างเดิมโรงงานนะคะ แม็กเดิมล้อเดิมเลยนะพี่นะ ก็เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว มีกล้องถอยมีหน้าจอให้ไมล์สองหมื่นกว่าโล เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าหลังคาสีดำ ใครที่ตามหานะ เก๋งทรง ห้า ประตูนะคะ อยากได้นะคะ ไม่ต้องไปป้ายแดงนะคะ อยากได้ราคาประหยัดคันนี้ตอบโจทย์มาก น้องเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มีครีบมาให้นะคะ มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ สปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ ด้านหลังมีกล้องถอยให้เซ็นเซอร์อีก สอง ตัวพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวดูเลย คันนี้นะคะ รถไม่ติดแก๊สนะคะ มีปั๊มลมด้านล่างเป็นยางอะไหล่ให้อีกนะ ปึ๊บชึบอ่ะปั๊บนะคะ ก็ด้านล่างนี้จะมียางอะไหล่ให้นะคะบอกแม่แรงอยู่ครบนะพี่ ก็ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าถ้ารีบเข้าวันนี้นะคะ พี่จะได้คันนี้ไปเลยเพราะรถเพิ่งมาเมื่อเช้านะคะ รีวิวให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ประหยัดนะพี่ไปออกป้ายแดงพี่มีเงินสด ห้าหมื่นห้าแสนพี่ซื้อไม่ได้นะ พี่ต้องมีเจ็ดแสนบาทนะคะ แต่มาหาหนูเหลือห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนะจ๊ะพี่จ๋าพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Push Control Shift ให้ใช้งานนะพี่นะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปจองอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ วันนี้เบอร์โทรใบบัวปักหมุดให้แล้วด้านล่างฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ ทักมาโทรมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ